ความจริงปัญหาของประเทศไทยเนี่ยความขัดแย้งเนี่ยเกิดขึ้นได้ตลอดเวลา และคู่ขัดแย้งก็เปลี่ยนแปลงตลอดเวลา
อืม
ความจริงคู่ขัดแย้งหลักวันนี้ก็คือพลเอกประยุทธ์
กับ
กับประชาชน
<laughs> ไม่ใช่ประชาชนกับประชาชน
ในแต่ละฝ่าย
ไม่ใช่
เป็นเรื่องพลเอกประยุทธ์กับประชาชน ประชาชนที่มีปัญหากับประชาชนความจริงก็เป็นหน่วยปฏิบัติการ ของพลเอกที่สนับสนุนพลเอกประยุทธ์นั่นแหละ
อืม
ไม่ได้มีอะไรสลับซับซ้อน เพราะฉะนั้นในตลอดระยะเนี่ยนะครับตั้งแต่ก่อนการยึดอำนาจ จนกระทั่งการเข้าสู่การยึดอำนาจเหตุผลหลัก คือมาแก้ไขปัญหาความแตกแยกนะ
อืม
พลเอกประยุทธ์จึงโชว์ความสงบตามที่ว่าเป็นคณะรักษาความสงบแห่งชาติ แต่ตลอดระยะเวลาแปดปีนั้น พลเอกประยุทธ์ไม่ได้ทำอะไรเลย
เออไม่ทำนะ ไม่เห็น
ที่ที่เป็นความจริงนะ
อืม
แต่สิ่งที่ปรากฏที่ทำเนี่ย ไม่จริงทักเรื่อง
อืม
ไม่ว่าการเริ่มต้นการแก้ไขปัญหาความสงบ ด้วยการเอาคนไปปรับทัศนคติ นะครับแล้วก็ท้ายที่มันไม่มีอะไรผมนี่ก็ไปหลายรอบ แล้วก็จนกระทั่งเนี่ยนะครับการปิดกั้นการแสดงความคิดเห็น
ค่ะ
ตั้งแต่ตอนเรื่องประชามติ และแม้กระทั่งเนี่ยนะครับความเป็นรัฐาธิปัตย์เนี่ยเข้าไปแทรกแซงทุกกระบวนการทุกอนูขุมขน นะครับผมเองก็ถูกถอนประกันเพราะไปวิพากษ์วิจารณ์พลเอกประยุทธ์ แต่ว่าสิ่งที่มันสำคัญที่สุดนะวันนี้เนี่ยเมื่อหย่อนมาในในเรื่องนิรโทษกรรมเนี่ย คือความเป็นจริงเนี่ยนะครับ ถ้าเรื่องนี้เป็นการเสนอครั้งแรกในช่วงแปดปี
อืม
ก็น่ารับฟังนะ
ได้น่าสนใจ
แต่ว่าเป็นการเสนอหลายครั้งและหลอกทุกครั้ง มีการชวนคุยกันนับครั้งไม่ถ้วนมีการตั้งคณะกรรมการนับครั้งไม่ถ้วน
เออ
นะครับตั้งระดับยุทธโอสารพัดนะครับและก็แทบไม่มีการประชุมกัน อย่างที่ผมบอกว่าครั้งที่ผมมีความเชื่อว่าใกล้เคียงที่สุด ตอนที่ให้ปลัดกระทรวงกลาโหมปัจจุบันเป็นเป็นรัฐมนตรีช่วยเนี่ย
อืม
ชัยชาญช้างมงคลเนี่ย เป็นเจ้าภาพ
อืม
เพราะว่าขณะนั้นพลเอกประยุทธ์อ้างพระบรมราโชวาท
อืม
อ้างพระราชปรารภ นะครับ ที่ต้องการให้คนไทยมีความรักมีความสามัคคี และก็จะทำเรื่องนี้
อืม
แต่ว่าก็เหลวเปลว นะครับอย่างที่ผมบอกว่าประชุมแมตช์สุดท้ายเนี่ยเสร็จสามวันก็ขังผมต่อเนี่ย
อืม
สิ่งสำคัญที่สุดเวลานี้เนี่ยผมไม่เชื่อเลย
อืม
และก็ไม่สมควรจะเชื่อด้วย นะครับคือหมายความว่ามิฉะนั้นเราก็จะกลายเป็นพวกโง่ดักดานโง่ซ้ำซาก
อืม
และก็ที่สำคัญที่สุดว่ากรณีนี้มักจะถูกหยิบยกมาใช้พอหย่อนให้คนทะเลาะกัน
อืม
เอาเรื่องนี้มานี่นะครับ หมอระวีผมก็เชื่อเจตนาดีนะ นะครับแต่ว่าพอทันทีที่หย่อนมาเนี่ย โดยพลเอกประยุทธ์ไม่หือไม่อือเนี่ย
แต่คุณวิษณุบอกว่าระวังคุยเรื่องนี้ทีไรมีปัญหาทุกทีเลย
ก็นี่แสดงชัดเจนอย่างอย่างชัดเจนอยู่แล้ว
อืม
ว่าเรื่องนี้เนี่ยในการสร้างความปรองดองความสมานฉันท์ความจริงเป็นภารกิจของประยุทธ์ในการเข้ามายึดอำนาจนะ
ค่ะ
และก็ไม่ได้ทำและก็ไม่ได้ทำสักเรื่องนึง
อืม
นะครับไอ้ที่ทำมันไม่สิ่งที่ไม่ได้ประกาศสิ่งที่ประกาศไม่ได้ทำวันนี้เนี่ยครับตราบใดที่พลเอกประยุทธ์นะครับไม่ร่วมมือด้วยไม่เป็นผู้ลงมือไม่ไม่ใช่เป็นผู้รับผิดชอบด้วยเนี่ยอย่าไปคิด
อืม
เสียเวลาเปล่า
อืม
ไม่มีทางจะเป็นไปได้
มองอีกมุมหนึ่งได้ไหมคะคุณจตุพร หมอระวีกับพลเอกประยุทธ์เหมือนไปในทางเดียวกันตลอดเลยและ
นี่ใน
ใกล้เลือกตั้งเป็นไปได้ไหมที่พลเอกประยุทธ์จะพลิกสถานการณ์ทางการเมืองเอาประเด็นนี้นำสู่คะแนนนิยมให้ตัวเองเข้าสู่อำนาจต่อ
นี่ตลอดระยะเวลาแปดปีนี้ เนี่ยครับคนของพลเอกประยุทธ์สนิทกว่าหมอระวีหลายเท่าเนี่ย
ใช่
อืม
ก็เข้ามาคุยไม่รู้สักกี่ครั้ง
อืม
เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับ แต่ละฝ่ายก็รู้เป็นอย่างดี นะครับไม่ใช่ว่าหมอระวีสนิทกับพลเอกประยุทธ์ไอ้ที่สนิทกับพลเอกประยุทธ์ไม่รู้กี่คนต่อกี่คน
อ่า
ที่เดินทางมาคุยกับทุกฝ่ายเนี่ย แต่มันไม่เคยเป็นความความจริงไม่ใช่ว่าคนเหล่านั้นเนี่ยนะครับตั้งใจมาคนเราที่มาคุยเขาจะมาหลอกเรานะ
อืม
แต่ว่าคนที่มีอำนาจสูงสุดคือพลเอกประยุทธ์ไม่เคยทำจริงแม้แต่เพียงครั้งเดียว เหมือนเล่าสู่กันฟัง แล้วก็เสร็จก็กลับเข้าสู่ลิ้นชักเหมือนเดิม เพราะฉะนั้นสถานการณ์ตอนปลายเนี่ย ก็ต้องยอมรับความเป็นจริงว่าบรรดาแวดล้อมตัวพลเอกประยุทธ์เอง ก็ล้วนมีคดีทางการเมืองเป็นจำนวนมากเหมือนกัน
ใช่ใช่ใช่
ที่สนับสนุนพลเอกประยุทธ์ ผมก็พูดชัดมาตั้งแต่ต้นว่า คนเหล่านี้เนี่ยถ้าคุณถ้าคุณต้องการเนี่ย ผมนะครับพวกพี่น้องเขานี่เรานั่งวิพากษ์วิจารณ์พลเอกประยุทธ์นะ พวกคุณที่มีความสนิทกับพลเอกประยุทธ์เนี่ย คุณเนี่ยต้องมีหน้าที่ไปถามพลเอกประยุทธ์ เพราะพลเอกประยุทธ์กับคุณเนี่ยถือว่าผลประโยชน์ร่วมกันนะ
ใช่ใช่ใช่
ว่าจะเอายังไง
ค่ะ
ไอ้พวกผมคนนอก นะครับ มึงไปคุยให้จบกันก่อนได้ไหม แล้วค่อยมาถามกู
อ่า
ใช่ไหมโดยข้อเท็จจริงเนี่ยเรามันไม่เป็นปัญหาอยู่แล้วเนี่ย
เออ
แต่ว่าไอ้ที่ผ่านมาเนี่ยนะครับก็มาให้ถามความคิดเห็นนะ พอถามความคิดเห็นเนี่ยนะครับ มันก็มีความขัดแย้งเพิ่มขึ้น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 ท้ายที่สุดเนี่ยครับคนก็ลืมเรื่องราวในช่วงแปดปีว่าประยุทธ์ไม่ได้ทำอะไรเลย
อืม
เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับแต่ละฝ่ายเนี่ยเราอย่ามาติดกับดักไอ้เรื่องนิรโทษรอบนี้ มันไม่มีทางจะเป็นไปได้ ถ้าประยุทธ์บอกว่าเป็นเรื่องสภานะจบเหมือนกับเรื่องแก้ไขรัฐธรรมนูญนะทำไม่ได้เรื่องสภา
อ่าอ่า
นะครับเพราะว่าประยุทธ์ไม่ต้องรับผิดชอบอะไรเลย
ค่ะ
นะครับคุณเป็นฟองน้ำไงลอยไปลอยมาอยู่งั้น
ไม่เอาประเด็นสนิทก็ได้ค่ะเอาประเด็นว่าหาความนิยมให้ตัวเองเพื่อการเลือกตั้งที่จะถึงนี้
คือความนิยมคือพลเอกประยุทธ์เนี่ยอย่างที่บอกนะว่า หลายคนที่พลเอกประยุทธ์เนี่ยนะครับได้ทำงานร่วมและร่วมกันทำงานเนี่ยติดชนักเป็นจำนวนมากนะ ถูกตัดสิทธิ์ทางการเมืองเป็นจำนวนมากอยู่แล้ว เพราะฉะนั้นตลอดระยะเวลาแปดปีเนี่ย ผมไม่รู้ว่าคนเหล่านี้เขาคุยอย่างไรกับพลเอกประยุทธ์ เพราะรู้ว่าก็มีการคุยกันหลายรอบแต่ว่าพลเอกประยุทธ์ก็คือพลเอกประยุทธ์นั่นแหละ ต้องการให้ความขัดแย้งมันดำรงอยู่อย่างนี้ เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับพลเอกประยุทธ์เนี่ยทำให้เชื่อได้อย่างเดียวคือทำเลย อย่ามาพูดนะ คือพูดอะไรก็เชื่ออะไรไม่ได้เลยนะ คือหมายความว่าจะรับปากอะไรก็เชื่อไม่ได้ไง เพราะฉะนั้นจะเชื่อได้อย่างเดียวเมื่อทำเสร็จแล้ว ดังนั้นเนี่ยนะครับณขนาดนี้ถ้าต้องการ ที่จะนิรโทษกรรม นะครับอันเป็นเหตุทางการเมืองก็ลงมือเสียและอย่าสร้างความขัดแย้งเพิ่ม แต่ไอ้ที่มาเดินหย่อนเดินหย่อนกันเนี่ย นี่มันมันนี่แค่นี้ก็มองหน้ากันแทบไม่ติดอยู่แล้ว
ก็เอาเอาข้อสรุปเนี่ยให้ดูแล้วยังทำไม่ได้
เออทำไม่ได้
<laughs> ดูแล้ว ดูแล้ว
เช่นว่ากรณีสมมุติว่าในกรณีที่เราพูดกันเมื่อวานเรื่องกรณีหนึ่งหนึ่งสองเนี่ย
ค่ะ
ซึ่งก็ได้พูดชัดอยู่แล้วว่า ก็เท่ากับผลักนะครับคนรุ่นใหม่ ให้มีปัญหากับคนรุ่นเก่าและก็มีปัญหากับสถาบัน
อืม
ความขัดแย้งก็จะเกิดขึ้นมารอบใหม่ เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับเราก็อธิบายเส้นทางอยู่แล้วว่า มันมีวิธีไม่ต้องทำอยู่ในนะครับอยู่ในการนิรโทษแต่มันมีวิธีการที่เขาทำมาแล้ว
อืม
นะครับ ซึ่ง นะครับในสมัยการที่สิบก็ทำชั้นพนักงานสอบสวนสั่งไม่ฟ้องอัยการสั่งไม่ฟ้องไอ้ที่อยู่ในศาลก็ยกฟ้องเขาก็ทำอยู่แล้ว
ค่ะ
ไอ้ที่ติดคุกก็ให้อภัยพระราชทานอภัย
อืม
นะครับทำเป็นกระบวนการปกติจนกระทั่งมาถึงพลเอกประยุทธ์เนี่ยนะครับมาเปลี่ยนแปลงวิธีการเดิมให้อัยการสูงสุดเป็นโจทก์ได้คนเดียวเนี่ย นะครับก็ไปเปลี่ยนแปลงวิธีการอีกเพราะฉะนั้นเพียงแค่กลับมาหลักการเดิมมันก็ทุกอย่างมันก็จบแล้ว
ใช่ใช่
เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับ การที่เสนอเว้นข้อนี้เนี่ยจะกลายเป็นปัญหาให้เกิดขึ้นกับสถาบันพระมหากษัตริย์นะ
อืม
เพราะฉะนั้นในบรรดากองเชียร์ทั้งหลายเนี่ย นะครับคุณต้องรู้ว่านี่จะเป็นพระราชภาระอันยิ่งใหญ่นะ โดยไม่จำเป็นเลย นะครับไอ้ที่ปลุกกันอยู่เนี่ย เพราะฉะนั้นเนี่ยครับสิ่งที่สำคัญที่สุดก็คือว่า ถ้าจะนิรโทษทั้งทีเนี่ย ต้องไม่เป็นปัญหากระทบต่อชาติศาสน์กษัตริย์และประชาชนนะ ความขัดแย้งก็จะไม่เกิด
ค่ะ
นะครับไม่ใช่ว่ามันอยากจะได้กันถึงขนาดตามหน้ามืดตามมัวปัญหาจะตามหลังกัน ไม่คิดอะไรแล้วมันไม่มีทางสำเร็จด้วย นะครับความขัดแย้งมันมาก่อน นะครับบรรดาพรรคพวกเนี่ยนะครับฟังผมดีๆนะ คือหมายความว่าถ้าไปเอาตามเนี่ยนะครับไม่ติดเบรกกันเนี่ยนะและไปหลงเชื่อโดยฉับพลันทันด่วนเนี่ย นอกจากความแตกแยกเข้ามาใหม่และไม่สำเร็จด้วย
อืม แล้วทีนี้นิ่งเลยยาวเลย
นิ่งไปยาวเลยเพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับพลเอกประยุทธ์คุณประชุมเอเปกเสร็จเนี่ย พูดมาคำเดียวเอาหรือไม่เอาทำหรือไม่ทำ ทำประกาศว่าทำก็ยังไม่เชื่อจนกว่าคุณจะทำเสร็จนะ แต่ว่าถ้าพลเอกประยุทธ์ไม่เอาด้วยเนี่ยอย่าไปทำ
เสียเวลา
เสียเวลา เพราะว่าลำพังสภาผู้แทนราษฎรมันก็ทำก็ยากอยู่แล้ว
อืม
แล้วก็วุฒิสภานี่แทบจะไม่ต้องพูดถึงถ้าพลเอกประยุทธ์ไม่เอาแต่ถ้าพลเอกประยุทธ์เอาเนี่ยไม่มีใครเขาจะไปขัดประเด็นเหล่านี้หรอกเพียงแต่ว่ายึดแนวทางว่า คือการนิรโทษกันทั้งทีมันต้องล้างให้เกลี้ยง คือหมายความว่าทุกทุกฝ่ายเนี่ยมันจะได้นับหนึ่งประเทศไทยกันใหม่อย่างนะครับแต่ว่าไอ้เรื่องอื่นๆเนี่ยว่ากันอีกทีนะแต่ว่า ประเด็นที่จะให้มีเงื่อนนู้นเงื่อนนี้นะครับเพื่อให้เกิดปัญหา เราเว้นประเด็นเดียวนะครับที่บอกว่าเรื่องการทุจริตซึ่งไม่เกี่ยวกับการชุมนุมทางการเมือง
อืม
ไม่เกี่ยวกับเรื่องการชุมนุมทางการเมืองอยู่แล้วเรื่องการทุจริตที่เราพูดคือการชุมนุมทางการเมืองการแสดงความคิดเห็นทางการเมืองการขับเคลื่อนทางการเมืองการทุจริตมันไม่เกี่ยวมันไม่ต้องหยิบยกมาเพราะมันไม่เกี่ยว
เออ
มันจะเกี่ยวกับการนิรโทษกรรมเรื่องทุจริตได้ยังไงอ่ะ
เออ
มันไม่เกี่ยวมาตั้งแต่ต้นเอามาใส่ได้ไง
อืม
นะครับเว้นคดี มันการชุมนุมมันเกี่ยวกับการทุจริตอ่ะ <laughs> เห็นไหมเอาโยนมาเป็นปัญหา
คือมันเป็นเรื่องที่เอามาให้เป็นปัญหา
เอาให้เป็นปัญหามันไม่มันไม่ได้อยู่ในหมวดนี้
เออ
คือคุณบอกว่าการชุมนุมตั้งแต่นี้นะครับเอาสิบเก้ากันยามาตามที่ร่างว่านี้นะ
อืม
จนกระทั่งถึงปีหกห้า เว้นทุจริตไอ้บ้าชุมนุมที่ไหนมันเกี่ยวกับทุจริต การแสดงออกมันไม่มีเลย เพราะฉะนั้นเนี่ยมันไม่เกี่ยว คุณจะหยิบมาทำไมอ่ะ
มองสามเงื่อนไขที่จะไม่นิรโทษนั่นคือเงื่อนไขที่เป็นประเด็นปัญหาและโยนลงมา
คือเงื่อนไขที่ที่ที่ให้เกิดเรื่องความขัดแย้ง
อ่า อ่า
ก็เรื่องการทุจริตมันจะมาเกี่ยวเรื่องนี้ได้ยังไงอ่ะ
เออ
ใช่ไหมเพราะฉะนั้นหลักความคิดเนี่ย เป็นการเสนอเพื่อให้เกิดเรื่องไง จะโดยจงใจหรือไม่จงใจก็ตามอ่ะ ใช่ไหมแต่ว่าอย่างที่บอกว่าเนื้อหาเนี่ยนะครับตั้งแต่เรียงเรียงตั้งแต่ชื่อลงมาจนกระทั่งเรียงมาไม่เกี่ยวอะไรเลยเรื่องการทุจริตแต่ทั้งนี้เว้นคดีทุจริต
อืม
ไอ้นี่มีเรื่อง
ค่ะเอ่อ
สองเนี่ยไอ้เรื่องหนึ่งหนึ่งสองเราก็เสนอทางออกกันแล้วชัดเจน
อ่า อ่าค่ะ
สามเรื่องไอ้เรื่องคดีร้ายแรงเนี่ย
คดีอาญาร้ายแรง
อ้าว ฝ่ายผู้ชุมนุมเนี่ยก็ถูกดำเนินคดีข้อหากบฏก่อการร้ายนะ
ค่ะ
ฝ่ายทางทหารเนี่ยนะครับ ที่ยังไม่มีการดำเนินคดีแต่ว่าศาลไต่สวนสำนวนชันสูตรพลิกศพว่าความตายเกิดขึ้นจากเจ้าหน้าที่ซึ่งอ้างว่าปฏิบัติตามคำสั่งของสอชเห็นไหม ก็ความจริงแล้วเนี่ยถ้าวัดว่าตามเนื้อผ้านี่ รุนแรงทั้งคู่นะ
รุนแรงทั้งสองฝ่าย
เพราะฉะนั้นเนี่ยมันมันคือทุกเหตุการณ์ตั้งแต่สิบสี่ตุลาพฤษภาธมิฬนะครับการที่จะนิรโทษกันเนี่ยนะครับเขาจะไม่พูดเรื่องเหล่านี้
อืม
เพราะว่าสิ่งที่สำคัญที่สุดก็คือว่าเรื่องอะไรเนี่ยนะครับที่มันไม่เกี่ยวกันเนี่ย คุณจะมาใส่ให้มันเกิดเรื่องอันนี้ก็เกิดเรื่องแล้ว
อืม
ไอ้ พวกนี้นะครับก็บอกว่าทุจริต
อืม
ทุจริตจะมูลเหตุทางการ
สื่อก็ไปพาดหัวว่าใกล้สุดซอย อ่า
คือความเป็นจริงเนี่ยนะครับเวลาที่จะทำร่างเนี่ยนะครับ ซึ่งซึ่งมันผิดหลักมันผิดวิสัย นะครับจะโดยเจตนาหรือไม่เจตนาหรือความไม่เข้าใจก็ตามอ่ะ ความจริงเรื่องนี้เนี่ยไม่ควรจะมาใส่ในร่างใดๆ
อืม
เพราะมันไม่เกี่ยวข้องกัน
ค่ะ
กฎหมายว่าด้วยการทุจริตก็เรื่องทุจริตก็ว่าไปตามปกติอยู่แล้ว
อ่า
แต่นี่เนี่ยนะครับ ถ้าร่างถ้าจะร่างพระราชบัญญัตินี่นะครับนิรโทษให้กับการทุจริตเนี่ยมันก็อีกฉบับหนึ่งนะ
ใช่ใช่ต้องแยกไป
อ่า
อ่ามันไม่ใช่เรื่องการชุมนุมการแสดงออกทางการเมืองมันคนละประเด็นกันเพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับ คนที่กำลังขับเคลื่อนเรื่องนี้คุณฟังผมนะ
ค่ะ
คือ และรวมกระทั่งไอ้พวกบรรดานักการเมืองอย่างโง่ตามดิ
อ่า
อืม
ใช่ไหมอย่างโง่จนให้เกิดเรื่องขอร้องไง นะครับนี่ต้องวิพากษ์วิจารณ์ตรงๆเรื่องนี้มันไม่เกี่ยวไม่มีทางจะเกี่ยวขึ้นมาเลยเอาผมยกตัวอย่างอ่ะ
ค่ะ
คือตอน ตอนร่างบรชัยเนี่ย
อ่าคุณวรชัยเหมะค่ะ
เราเนี่ยเดิมเนี่ยผมคุยกับนายกยิ่งลักษณ์คุยกับรัฐบาลว่าต้องพระราชกำหนดนะ ให้เฉพาะประชาชนซึ่งขณะนั้นมีอยู่สองฝ่ายเท่านั้นคือพันธมิตรกับนปช
อืม
เว้นแกนนำที่เกิดจากมูลเหตุการชุมนุมทางการเมืองเท่านั้นนะ
อืม
ไม่มีเหตุอื่นเลย นะครับเอาเท่านี้ นะครับแต่ว่าท้ายที่สุดก็ไม่กล้าประกาศพระราชกำหนดก็วรชัยมาเสนอเป็นพระราชบัญญัติก็เท่านี้
อืม
จนกระทั่งเนี่ยพอเข้าวาระสองก็ ตอนแรกมันก็อยู่ปากซอยทะลุเข้าไปในซอย
ไป ลึกไปเรื่อย
พอสักพักเข้าไปในซอยทีนี้กลับไม่ถูกไปติดอยู่ในซอย นะครับทีนี้เนี่ยนะครับเราเองก็แลเห็นว่าขณะนี้เนี่ย บทเรียนมันง่ายๆบรรดานักเคลื่อนไหวของแต่ละฝ่ายเนี่ยนะครับ ผมว่านี่นะครับฝ่ายที่อยู่ใกล้ชิดพลเอกประยุทธ์ คุณไปสะกิดหน่อยดิ ว่าใครมันจะมันเกี่ยวอะไรกัน ในการเสนอกฎหมายนี่นะครับ เราก็เราก็เองก็เห็นการเสนอกฎหมายเนี่ยนะครับผ่านการเห็นกันมาหมดอยู่แล้วเรื่องนี้ไม่เกี่ยวกันคุณจะยกขึ้นมาทำหอกให้มันคนทะเลาะกันทำไม นะครับ
เจตนา
นี่เจตนานี่ให้ทะเลาะกันไปไม่ได้
ค่ะ อ่า
นะครับก็บอกไม่ยอมเรื่องทุจริตมันไม่เกี่ยวกันเลย
อ่า
นะครับพอเรื่องหนึ่งหนึ่งสองก็ให้ไปมีปัญหากับบรรดาคนหนุ่มคนสาว
ค่ะ
เห็นไหมทะเลาะกันใหญ่และไปกระทบยิ่งต่อสถาบัน
ค่ะ
เรื่องคดีร้ายแรงก็ทะเลาะกันชิบหายทั้งสองฝ่ายนะ เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับหลักการถ้าคุณต้องการจะทำจริงเนี่ย ไอ้นี่ทำหลอก
อืม
ไอ้นี่ทำหลอกทำหลอกตั้งใจมาหลอกเหมือนกระบวนการ นะครับไม่แตกต่างเหมืองทองอัครา
เออมันกระบวนการนั่นแหละ
เพราะว่าท้ายที่สุดมันต้องเสียแผ่นดินเพิ่ม
ไม่ใช่เรื่องบังเอิญ เออ
นอกจากงบประมาณไปต่อสู้แต่ว่าแลกแผ่นดินตลอดตลอดตลอด ซึ่งผมไม่เชื่อเหมือนพี่นกเขาว่านั่นแหละว่า มันจะมันง่ายเหรอ
ไม่มีอะไรบังเอิญเนี่ย
มันมันไม่มีอะไรบังเอิญท้ายที่สุดมันได้อย่างมโหฬาร
ง่ายง่ายมาก
ค่ะ
เรื่องฟุตบอลนี่ก็เหมือนกัน ลีลาลีลาไปลีลามาความจริงมันตอนเนี้ยแต่ว่าทำให้ใหญ่ไว้
เออ อืม
แล้วก็ทำเหมือนกระบวนการมันยากลำบาก
ใช่ใช่
ดราม่า ดราม่า
ดราม่า วันนี้เนี่ยครับสังคมไทยเนี่ย มันต้องนิ่งและต้องคิด ต้องวิเคราะห์มากกว่าที่โง่โดยฉับพลัน